ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใด ต่างก็มีคำทำนายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกกันทั้งสิ้น ซึ่งหลายครั้งมันก็นำมาซึ่งความหวาดกลัวให้กับผู้คนจำนวนมาก และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ คำทำนายวันสิ้นโลกที่ไม่เกิดขึ้นจริง ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ พระจันทร์สีเลือด คำทำนายวันสิ้นโลกที่มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์มันก็มีให้เห็นอยู่มากมายมาตั้งแต่สมัยอดีต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคำทำนายพระจันทร์สีเลือดที่ตามตำนานได้กล่าวว่าดวงอาทิตย์จะกลายเป็นความมืดมิดและพระจันทร์จะเปลี่ยนเป็นสีเลือด จากนั้นเมื่อโยงเข้ากับการตีความจากพระคัมภีร์ไบเบิลก็เลยทำให้มีผู้คนบางส่วนเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้คือจุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกและมันก็น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ และแม้ว่าฟังดูแล้วจะน่าเหลือเชื่อ แต่ก็มีผู้คนไม่น้อยที่หวาดกลัวและพากันกักตุนข้าวของที่จำเป็น จากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป พวกเขาก็ได้เห็นมันด้วยตาของตัวเองว่ามันไม่ใช่ความจริงและเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์เท่านั้น อันดับที่ เก้า ดาวนิบิรุ ดาวนิบิรุหรือที่บางคนเรียกว่า Planet X มันคือดาวในตำนานที่มีความโด่งดังมากๆ เนื่องจากมีผู้คนมากมายเชื่อว่ามันคือดาวเคราะห์ที่อยู่นอกสุดของระบบสุริยะ และด้วยความที่มันมีวงโคจรที่ไกลมากๆทำให้ต้องใช้เวลานานหลายพันปี กว่าที่จะโคจรเข้ามาใกล้มากพอที่คนบนโลกจะสังเกตเห็นได้ และอารยธรรมโบราณต่างๆบนโลกของเราก็น่าจะเคยเห็นมันมาบ้างแล้ว จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็มีหญิงสาวที่มีชื่อว่าแนนซี่ไลเดอร์อ้างว่าตัวเองสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้ โดยมนุษย์ต่างดาวที่ว่านี้อยู่ในระบบดาวเซตาเลติคุริ และเธอคือผู้ที่ถูกเลือกให้มาเตือนมนุษยชาติว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันสาม ดาวนิบิรุจะโคจรเข้ามาใกล้กับโลกของเรา หรือไม่ก็อาจจะพุ่งชนกับโลกไปเลย และสิ่งนี้มันจะนำมาซึ่งวันสิ้นโลก ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นจริงๆ มันก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นแต่อย่างใด อันดับที่ แปด พยานวันสิ้นโลก เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพันแปด ที่สหรัฐอเมริกา เมื่อชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรนัลด์ไวแลนด์ได้ทำการ stream สดในโลกออนไลน์ เพื่อบอกกับผู้คนบนโลกว่าตัวเขาและภรรยา คือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสักขีพยาน ในเหตุการณ์วันสิ้นโลกที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งมันจะมีเภทภัยต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ตั้งแต่การล่มสลายของสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงการเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม และสุดท้ายมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าวันสิ้นโลก โดยตัวเขาได้รวบรวมข้อมูลและเบาะแสต่างๆ มาจากพระคัมภีร์ไบเบิล จนสามารถคำนวณออกมาได้ว่าวันสิ้นโลกที่ว่านี้ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันแปด และขอให้ทุกคนเตรียมความพร้อมให้ดี จากนั้นเมื่อถึงเวลาดังกล่าว แน่นอนว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นจริง นายโรนัลด์ไวแลนด์จึงได้ออกมาแก้ตัวว่ามันเป็นเพราะว่าเขาคำนวณผิดพลาด และวันสิ้นโลกที่ถูกต้องจริงๆ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบสอง และเช่นเคย เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นจริง และเขาก็ได้เปลี่ยนใหม่เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงเหมือนเดิม อันดับที่ เจ็ด ดาวนิบิรุ กลับมาที่เรื่องของดาวนิบิรุอีกครั้ง ในคราวนี้มันคือเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า เกิดจากการที่นักทฤษฎีสมคบคิดที่มีชื่อว่าเดวิดมีดที่กล่าวหานาซาว่ากำลังโกหกคนทั้งโลกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของดาวดวงนี้ และจากการที่เขาได้ศึกษาจากพระคัมภีร์ไบเบิล เขามั่นใจว่าดาวนิบิรุจะพุ่งชนโลกในเดือนกันยายนปี สองพันสิบห้า และมันคือสิ่งที่ทางนาซากำลังปิดบังผู้คน จากนั้นเมื่อถึงเวลาดังกล่าวมันก็ไม่เกิดขึ้นจริง เขาจึงได้มีการแก้ไขอีกครั้ง โดยกล่าวว่ามันจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมปี สองพันสิบห้า แทน และถึงแม้ว่าคำทำนายนี้จะผิดอีกตามเคยแต่ทางนาซาก็ยังคงต้องออกมาแก้ข่าวเกี่ยวกับความเชื่อของดาวในตำนานดวงนี้อยู่ดี อันดับที่ หก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฮโรแคมปิงที่เป็นผู้ประกาศวิทยุในสหรัฐอเมริกา เขาได้เผยแพร่ความเชื่อผ่านทางรายการวิทยุของเขาว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด และเท่านั้นยังไม่พอ เขายังได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางป้ายโฆษณา ใบปลิว และป้ายที่ติดตามยานพาหนะต่างๆ โดยความเชื่อนี้มีใจความสำคัญว่าใครก็ตามที่เชื่อเรื่องนี้อย่างแท้จริง เมื่อวันสิ้นโลกมาถึงก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ซึ่งเป็นการได้รับความเมตตาจากพระเจ้า ในขณะที่พื้นที่ส่วนอื่นของโลกจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่มันจะนำความสูญเสียมาสู่มนุษยชาติ ซึ่งการประชาสัมพันธ์เหล่านี้มันก็ทำให้เกิดผู้หลงเชื่อมากมาย ผู้คนบางส่วนยอมรับชะตากรรมของโลกและเตรียมตัวที่จะขึ้นสวรรค์ ในขณะที่ผู้คนบางส่วนก็พากันกักตุนข้าวของจำเป็น โดยหวังว่าจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าว และเช่นเคย เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใด อันดับที่ ห้า ลัทธิ Growing in Grace ในสหรัฐอเมริกา มีลัทธิที่มีชื่อว่า Growing in Grace ที่พวกเขาเชื่อว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันสิบสอง โดยทางผู้นำลัทธิได้อ้างว่าตัวของเขาคือพระเยซูที่กลับชาติมาเกิด และเขามาเพื่อเตือนถึงหายนะที่จะเกิดขึ้น โดยวันสิ้นโลกดังกล่าว โลกจะหมุนเร็วขึ้นจากความเร็ว หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปเป็น หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งความเร็วขนาดนี้มันจะทำให้มนุษย์และสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกใบนี้ถึงความพินาศ ส่วนตัวเขาและบรรดาสาวกก็จะพัฒนาไปเป็นตัวตนที่สูงส่งยิ่งกว่าเดิมพวกเขาจะสามารถบินได้ เดินทะลุกำแพงได้ และในท้ายที่สุดพวกเขาก็จะเป็นเพียงแค่กลุ่มเดียวที่จะรอดจากหายนะที่เกิดขึ้น และจะทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองโลกยุคใหม่ที่กำลังจะมาถึง และอย่างที่เรารู้กัน มันไม่เกิดขึ้นจริง อันดับที่สี่ คำทำนายของกริกอรี รัสปูติน สำหรับกริกอรี รัสปูตินนั้น เขาคือบุคคลที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่งที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของรัสเซีย เขาคือนักบวชที่คอยทำนายสิ่งต่างๆ ให้กับราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซีย อย่างเช่นในช่วงเวลาที่เจ้าชายของรัสเซียประชวรด้วยโรคโลหิตไหลไม่หยุด และไม่มีหมอคนใดสามารถรักษาได้ แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็หายดีจากการรักษาของรัสปูติน นั่นจึงทำให้เขามีชื่อเสียงและมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้น จากนั้นรัสปูตินก็มีการทำนายสิ่งต่างๆออกมามากมาย ซึ่งเรื่องสำคัญหลายๆอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆ บางคำทำนายก็ไม่เกิดขึ้นจริง และในบรรดาคำทำนายที่ไม่เกิดขึ้นจริง ก็มีเรื่องของวันสิ้นโลกอยู่ในนั้นด้วย โดยเขาได้ทำนายว่าในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันสิบสาม โลกใบนี้จะถึงกาลประวัติศาสตร์จากเปลวไฟที่แผดเผา อันดับที่ สาม ดาวหางเอเลนิน ในช่วงปลายปี สองพันสิบ นักดาราศาสตร์ชาวรัสเซียที่มีชื่อว่าลีโอนาร์ด เอเลนิน ได้ทำการค้นพบดาวหางเอเลนินที่ว่านี้เป็นครั้งแรก จากนั้นก็มีคนตั้งทฤษฎีวันสิ้นโลกเกิดขึ้นมาจากเรื่องนี้ โดยได้มีการทำนายว่าดาวหางเอเลนินจะทำให้เกิดภัยที่ร้ายแรงต่อโลก ไม่ว่าจะเป็นการเกิดแผ่นดินไหว น้ำท่วมใหญ่ เกิดคลื่นยักษ์ หรืออาจจะถึงขั้นที่ดาวหางเอเลนินพุ่งชนโลก โดยเหตุการณ์ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ไปจนถึงเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบเอ็ด จากนั้นเมื่อทฤษฎีนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก มันก็ทำให้ทางนาซาต้องออกมาโต้แย้งว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง เนื่องจากในเวลานั้นมันอยู่ห่างจากโลกของเรา หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านกิโลเมตร จากนั้นในเวลาต่อมา เมื่อถึงวันที่ดาวหางเอเลนินเดินทางมาถึงระบบสุริยะชั้นใน มันก็ได้แตกเป็นเสี่ยงๆ และไม่ทำอันตรายต่อโลกของเราเหมือนอย่างที่กล่าวไว้ อันดับที่สอง ปฏิทินของชาวมายา อย่างที่เราทราบกันว่าชาวมายานั้นมีความรู้ความสามารถที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก พวกเขาสามารถสร้างปฏิทินที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ แต่ทว่าจากปฏิทินนี้เอง มนุษย์สมัยใหม่ก็พบว่าวันสุดท้ายในปฏิทินคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบสอง จึงทำให้มีการตีความว่ามันคือวันสิ้นโลก จนกลายเป็นมีทฤษฎีต่างๆเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาวหางพุ่งชนโลก การชนกันของกาแล็กซี่ หรือหายนะอะไรก็ตามที่ทำให้โลกถึงกาลอวสาน จนทำให้คนทั่วโลกต่างก็พากันจับตามองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ทำให้ทางนาซาต้องออกมายืนยันว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์วันโลกแตกเกิดขึ้นในวันดังกล่าวอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่นาซากล่าวไว้ อันดับที่หนึ่ง วาย ทู เค เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนปี สองพัน เพียงเล็กน้อย แต่มันก็สร้างความปั่นป่วนและความหวาดกลัวให้กับผู้คนทั่วทุกมุมโลก โดยเรื่องมีอยู่ว่าระบบคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นจะมีการบันทึกตัวเลขของปีคริสต์ศักราชด้วยตัวเลขสองหลักสุดท้าย อย่างเช่นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ก็จะบันทึกเป็น เก้าแปด ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ก็จะบันทึกเป็น เก้าเก้า ซึ่งปัญหาก็คือว่าเมื่อถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพัน การบันทึกที่ว่านี้จะต้องเป็นตัวเลข ศูนย์ศูนย์ ซึ่งมันอาจทำให้ระบบเข้าใจผิด โดยคิดว่ามันคือปี หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ใช่ปี สองพัน ซึ่งมันจะทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานผิดเพี้ยนไป และสร้างความวุ่นวายในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทหาร ผู้คนกลัวว่ามันจะทำให้ระบบอาวุธรวน จนอาจถึงขั้นมีนิวเคลียร์ถูกยิงออกมาแบบที่ไม่สามารถควบคุมได้ และมันก็จะกลายเป็นวันสิ้นโลกอย่างแท้จริง และแน่นอนว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ปี สองพัน ปัญหาที่ว่านี้ก็ไม่เกิดขึ้น